สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ยูซ่าฟทีนวันนี้อยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังกับภาพยนตร์เรื่อง The Night of Something Strange ค่ำคืนนี้มีผีมาเลียหัว <laughs> ก่อนที่จะไปฟังสปอยเรื่องนี้นะครับอยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกแนวทะลึ่งตึงตังเลยครับแล้วก็โหดเลือดสาดมากแถมสิ่งสำคัญเลยก็คือเนื้อหาความกาวเนี่ยมีมากมายระดับทำลายล้างจักรวาลได้เลยงั้นถ้าใครคิดจะฟังสปอยเนี่ยกรุณาเช็คสมองของตัวเองให้ดีนะครับ และหากว่าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้วในวันนี้คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ SiamKS ดอท คอม คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของความวายป่วงได้เริ่มขึ้นที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีเจ้าภารโรงพนักงานทำความสะอาดที่อยู่ดีๆพี่แกก็เกิดมีอารมณ์เปรี้ยวอยากเล่นเสียวกับศพขึ้นมา
เยอะถูพื้นทั้งวันจะให้มันได้ไง
เจนโดสถานที่ตายไม่ทราบสาเหตุการตายติดเชื้อไวรัสไม่ทราบชนิด
อย่าไปบอกครูอังคณานะเดี๋ยวกูโดนฟ้อง
และหลังจากที่เจ้าภารโรงคนนี้เสร็จธุระที่โคตรจะวิปริตของมันแล้วนะครับมันก็เริ่มกลับไปบ้านแล้วก็เกิดอาการแปลกๆกับหำของมัน
เอ้ยใจ ปวดหำจนสิ้นชีวีเออ
ส่วนเมียของเขาที่เริ่มสงสัยว่าทำไมผัวฉันไม่มากินข้าวสักทีก็เลยเข้าไปเช็คดูว่ามันทำอะไรอยู่ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าไอ้เจ้าพะโลงเนี่ยได้เยี่ยวใส่ผนังและตุ๊กตุนของมันและเมื่อมันเห็นเธอมันจึงหันมาเยี่ยวใส่หน้าของเธอเต็มๆก่อนจะรีบพุ่งกระโจนเข้าไปหาเธอเพื่อที่จะพยายามเลียหัวเธอให้ได้แต่เธอก็ดูเหมือนจะไม่ยอมครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเลียบ่อยเหลือเกินเลยเอื้อมมือไปหยิบเอานาฬิกาฟาดไปที่หัวของมันเต็มๆและเมื่อเธอเป็นอิสระได้ก็รีบวิ่งเข้าไปในครัวและหยิบมีดทำครัวมาหนึ่งเล่มและใช้มันปักไปที่จุกแร้ของเจ้าพะโลงคนนั้นทันที
อือ
แต่ด้วยความเป็นห่วงผัวนะครับเธอค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อเช็คอาการว่ามันเป็นไงบ้างวะแต่เจ้าพะโลงที่อยู่ดีๆก็สะดุ้งโหยงขึ้นมาก็ได้ใช้มือจกเข้าไปในจี๊ดริดของเธอและเริ่มกระชากไส้ของเธอออกมาและนำมากินอย่างโคตรแซ่บโคตรนัวก่อนที่มันจะเดินออกมาจากบ้านและตรงเข้าสู่ถนนหลักแต่ไม่นานนักเจ้าพะโลงคนนี้ก็ถูกรถยนต์คันหนึ่งชนเข้าไปอย่างจังส่วนไอ้หนุ่มสองคนที่ดูเหมือนจะเมาและขับรถเนี่ยก็มีท่าทีว่าจะไม่รู้เรื่องว่าไปชนอะไรเข้าเลยพยายามกลับรถเพื่อจะขับกลับเข้าเมืองต่อไปโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าไอ้เจ้าพะโลงคนนี้เนี่ยได้ถูกรถที่ถอยมาชนกระเด้งขึ้นไปยังท้ายกระบะและนอนสลบเหมือดติดรถไปจนถึงเช้าส่วนทางด้านเมียของมันที่ฟื้นขึ้นมากลายเป็นซอมบี้ก็ได้จัดการควักหัวใจของบุรุษไปรษณีย์และปล่อยให้เลือดที่ไหลมาจากจิ้งรีดของเธอได้หยดเข้าไปในปากของเขาจนกระทั่งมันฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้อีกตัวหนึ่งส่วนเจ้าสองหนุ่มเมื่อคืนที่ได้ขับรถชนคนแบบไม่รู้เรื่องก็ได้แวะเข้ามาพักที่ยังปั๊มแห่งหนึ่งและด้วยความที่พวกมันเป็นคนกวนตีนคนอยู่แล้วไอ้เจ้าเพื่อนมันคนหนึ่งก็ดันแอบเข้าไปในร้านและได้แอบจิกเหล้ามาสักสองสามขวดในขณะที่เพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังเติมน้ำมันเพื่อรอชักดาบเพ่นแนบนั้นก็ไปเจอเข้ากับวัยรุ่นคนหนึ่งที่ได้ยืนรอแฟนของเขาอยู่ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนผ้าอนามัย อย่างห้องน้ำครับก่อนที่ไม่นานนักเธอจะวิ่งออกมาและเข้ากอดจูบกันและรีบขับรถออกไปจากปั๊มในทันทีและในขณะนั้นไอ้เจ้าซอมบี้พาโลงที่ตอนนี้ได้กลับกลายเป็นพาหะแพร่เชื้อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีอาการปวดจุกรูขึ้นมาอีกรอบก็พยายามเดินโซซัสโซเซตรงเข้าไปยังห้องน้ำเพื่อทำธุระของมันและในที่ห้องน้ำนั่นเองนะครับมันก็ได้ไปเจอผ้าอนามัยแบบสอดของผู้หญิงคนนั้นมันเลยหยิบขึ้นมาดมๆเลียๆนี่พาไปก็เออว่าอืดพระอมและมันก็เริ่มติดใจและเริ่มตามรอยกลิ่นของเธอในทันทีส่วนเจ้าสองหนุ่มคนเดิมนั้นนอกจากจะขโมยเหล้าแล้วยังชักดาบแม่ค้าโดยการไม่จ่ายค่าน้ำมันอีกด้วยจนกระทั่งไม่นานได้มีกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่กำลังขับรถไปเที่ยวชายหาดประกอบไปด้วยเฟร็ด เจสัน บุ๊กลิน คริสติน และแคลรี่ได้เข้ามาใช้บริการที่ร้านของเธอโดยตัวของแคลรี่เนี่ยเธอปวดท้องประจำเดือนครับแต่พอเธอเข้าห้องน้ำไปเนี่ยเธอก็พบกับความสะทุนและความเสื่อมโทรมของห้องน้ำสาธารณะในทันทีแต่ด้วยที่เธอเลือกอะไรมากไม่ได้เธอก็จำเป็นจึงต้องใช้แบบนั้นแต่ก็ดันไปเผลอลื่นจนจี๊ดลิ้นของเธอเนี่ยไปโดนเข้ากับเลือดของเจ้าพะโลงคนนั้นครับส่วนพวกเพื่อนๆที่รออยู่ด้านนอกก็ไม่เห็นว่าแคลรี่มันจะทำธุระเสร็จสักทีเลยคิดที่จะหาอะไรเล่นหนุกๆก็เลยเห็นว่าไอ้เจ้าบุ๊กลินเนี่ยยังไม่ฟื้นจากการที่มันเล่นดูดวีดไปซะชุดใหญ่ไอ้เจ้าเฟรดเลยจัดการไปสั่งสอนมันโดยการหยอดขี้ใส่หน้าไปหนึ่งดอกเพื่อส่วนเจ้าคู่รักที่ขับรถนำหน้าไปก่อนนั้นไอ้เจ้าแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าเดิร์กได้จอดรถให้เบ็ตตี้แฟนของมันเข้าไปชิงช่องที่ข้างทางแต่ในระหว่างที่เขารออยู่ในรถนะครับก็ได้มีข้อความเด้งเข้ามาที่โทรศัพท์ของเบ็ตตี้แต่เมื่อเขาเช็คดูก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้ส่งรูปจุกรูอันเคืองมาให้เฮ้ยยังกะข้าวหลามปะแหกในซอยและพอพี่แกจับได้ว่าแฟนแอบมีชู้เนี่ยก็บอกกับเบ็ตตี้ว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันที่โมเทลใกล้จะถึงนี้เจ็บใจใหญ่กับกรูและในค่ำคืนที่สุดแสนจะวุ่นวายได้มาถึงอีป้าเจ้าของปั๊มที่กำลังจัดของในร้านอยู่นั้นก็ถูกเจ้าซอมบี้ไปรษณีย์ที่แอบย่องตามหลังเธอมาติดๆฟาดเข้าไปที่ท้ายทอยแต่แทนที่เธอจะรีบคลานหนีมันเธอก็ดันห่วงบุหรี่มากกว่าชีวิต
ขอสู้สักดอกแล้วจะปอกก็ยอม
ไอ้เจ้าซอมบี้ก็จัดให้และใช้เท้ากระทืบไปที่หลังของเธอจนหักและเข้าแพร่เชื้อในแบบที่หนังซอมบี้เรื่องอื่นๆไม่กล้าทำส่วนทางเจ้าวัยรุ่นทั้งห้าคนนั้นพอเห็นว่าวันนี้มืดค่ำแล้วเราควรจะพักผ่อนกันที่โมเทลก่อนซึ่งเมื่อพวกเขาเข้าไปเช่าห้องไว้สองห้องไอ้เจ้าเฟรดก็บอกเจ้าเจสันว่ามึงอะไปนอนในรถเพราะคนไม่มีแฟนต้องใช้แขนอย่างเดียวได้แต่ไอ้เจสันก็บอกว่ามึงจะบ้าเหรอไอ้เจ้าเฟรดก็ยังยืนยันคำเดิมบุ๊กลินก็เป็นแฟนกับคริสตินส่วนฉันก็เป็นแฟนกับแคลรี่ถ้าพวกเราเกิดอยากจุกกระดุยกันขึ้นมาแกก็เป็นก้างขวางคอสิวะแต่เจ้าเจสันดันบอกว่าเพื่อนกันต้องแบ่งกันดิวะไอ้เจ้าเฟรดจึงตุยท้องมันไปหนึ่งดอกมึงแค่แกลามปามแล้วไอ้อ้วนไปเปิดดูการ์ตูนเฮนไตนู่นไปนี่และเมื่อทั้งหมดแยกย้ายกันไอ้เจ้าเฟรดก็พยายามไปขอแคลรี่เพื่อจุกกระดุยด้วยแต่ดูเหมือนว่าแคลรี่จะปวดท้องมากเพราะเธอเป็นเมนอยู่ไอ้เจ้าเฟรดมันเลยอารมณ์เสียออกไปจากห้องเพื่อไปขัดจรวดอยู่ที่ข้างถังขยะแม่งซะเลยแต่ในจังหวะที่มันกำลังจะเพิ่มวัสลีนในมือไว้นะครับพี่แกก็ดันก้มไปโดนขอบของถังขยะโป๊กจนสลับเอ้ยจนสลบไปส่วนเจ้าอ้วนที่กำลังนอนหลับอยู่ในรถเนี่ยก็ไปเจอกับอีซอมบี้ป้าเจ้าของร้านที่ได้พยายามไล่งับจุกกู้ของมันเลยต้องวิ่งหนีเข้าไปแอบในห้องของแครี่ที่ตอนนี้เธอได้มายืนตั้งงานและพูดกับเจสันว่าช่วยเชฉันทีเอาแบบงัวตายควายล้มอ่ะพร้อมกับเริ่มถอดกุ้งเก้งของเธอออกแต่เจ้าเจสันพอเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกหยามความเป็นชายจึงเริ่มเข้าจัดการจุกกระดุยกับเธออย่างบ้าคลั่งจนแทบจะเรียกได้ว่างัวตายควายล้มเนี่ยมันยังน้อยไปเพราะอีแครี่ดันขาดใจตายในเวลาต่อมา แต่จู่ๆเธอก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับเบิกเนตรสังสาระและใช้จี๊ดรีดหนีไปที่จุกกู้ของไอ้อ้วนจนมันไม่สามารถที่จะดึงออกได้และสุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นเหยื่อของเธอไปโดยปริยายตัดมาหาไอ้เฟรดกันบ้างที่ตอนนี้มันเริ่มฟื้นจากอาการสลบเหมือดอยู่ดีๆก็มีซากถุงยางอนามัยหล่นมาโดนหน้าของมันเป็นฝีมือของผู้ดูแลโมเตลพอมันเอามือปัดออกก็เริ่มนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยกูกำลังสาวเห็นอยู่นี่หว่าเลยทำการจัดการสโตกอย่างต่อเนื่องจนเจ้าลุงที่เป็นเจ้าของโมเตลมาเห็นเข้าพี่แกก็สะดุ้งโหยงรีบลุกขึ้นมาใส่กางเกงเลยทันทีตาลุงเลยแซวว่า
ไอ้หนุ่มสุดเปรียวมึงมาเสียวคนเดียวทำไม
และด้วยความอายแทบแทรกแผ่นดินหนีพี่แกก็รีบวิ่งกลับห้องไปก็ไปพบว่าห้องเนี่ยถูกปิดไฟมืดตื้อมันก็ไปลูบๆคลำๆเพื่อขอแครี่ผมไม่ไหวแล้วที่รักปล่อยไว้ต้องขาดใจอย่างแน่นอนพอไปเริ่มจับร่างกายเธอมันก็ต้องตกใจโอ้นี่เธอแก้ผ้ารอฉันเลยเหรอแถมวันนี้ทำไมดูเธอเนื้อแน่นผิดปกตินะใช่แล้วครับมันผิดปกติเพราะว่ามันคือเจ้าอ้วนเจสันยังไงล่ะ <laughs> แถมไอ้เจ้าเฟสมันยังพยายามที่จะยัดจุกกู้เข้าไปในตูดเจ้าเจสันอีกด้วยจะเออวันนี้น้องแน่นผิดปกติเดี๋ยวพี่ burn ให้นะจ๊ะมันก็เลยก้มไปเลียตูดเจ้าอ้วนพร้อมกับบอกว่าทำไมวันนี้มันเหม็นจัง แต่พอทุกอย่างเข้าที่พี่แกก็เริ่มทำการจุกกระดุยในทันทีไอ้เฟสมันก็บ่นออกมาแปลกๆที่แฟนมันแน่นฟิตผิดปกติเลยเอื้อมมือไปเปิดไฟที่โคมไฟก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเอ้าไอ้เจสันแถมที่ซวยกว่านั้นคือมันไม่สามารถที่จะดึงจุกกู้ออกจากตูดของเจ้าเจสันได้แถมอีผีซอมบี้ป้าปั๊มน้ำมันก็โผล่พรวดเข้ามาในห้องและเริ่มถลกกระโปรงเพื่อปล่อยแก๊สออกมาจากจี๊ดลีดไอ้เจ้าเฟสจึงเอาตัวรอดโดยการหยิบไปที่โคมไฟและทิ่มเข้าไปในจี๊ดลีดของมันและปล่อยไฟฟ้าแต่ช็อตมันจนตัวไหม้ตายห่าไปส่วนเจ้าวัยรุ่นที่เข้ามาก่อนหน้านี้อย่างเดิร์กและเบ็ตตี้ก็ได้มีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องชู้ของเบ็ตตี้เจ้าเดิร์กที่เสียใจเป็นอย่างมากจึงขอออกมาทำใจที่นอกห้องแต่ที่เขาไม่รู้ก็คือไอ้เจ้าซอมบี้ภารโรงที่ตามพวกเขามาตั้งแต่ต้นมันก็ได้พุ่งเข้าไปในห้องของเบ็ตตี้และเริ่มใช้ทีวีทุ่มเข้าไปที่ตัวของเธอก่อนจะจับขาของเธอมาแหกและเริ่มกัดกินจี๊ดลิ้นของเธอแบบสดๆในส่วนคู่ของบรุกลินและคริสตินนั้นยายคริสตินก็พยายามไปถามเขาว่าที่รักวันนี้ไม่ทำการบ้านเลยคะแต่เจ้าบรุกลินดันบอกกับเธอว่าฉันดูดวีดดีกว่าที่จะให้ฉันไปดูดเธอโอ้โหโดนดูถูกขนาดนี้มีหรือที่หญิงจะยอมเธอจึงรีบวิ่งออกไปนอกห้องและไปเจอเข้ากับเจ้าเดิร์กที่มานั่งทำใจเรื่องของแฟนมันอยู่ทั้งสองคนจึงเข้าไปคุยกันแบบถูกอกถูกใจกันซะด้วยแต่ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังคุยจูจีกันอยู่นั้นคริสตินก็ไปพบว่าอีแครี่เนี่ยมันเดินดงๆอยู่คนเดียวเลยเข้าไปทักเธอเธอมาทำอะไรข้างนอกเลยนะเฮ้ยแต่พออีเพื่อนแครี่หันมาก็ดันกลายเป็นผีซอมบี้ไปซะแล้วทำให้เธอตกใจจนเจ้าเดิร์กต้องวิ่งเข้ามาแล้วชกหน้ามันเฮ้ยผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจปกติเจอใครผมก็ซัดหน้ามันก่อนอยู่แล้วอะแต่หมัดรุ่นๆมีหรือจะฆ่ามันได้อีผีแครี่มันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับไล่ล่าพวกเขาทั้งสองคนจนทำให้ต้องหนีวิ่งเข้าไปซ่อนในรถแต่อีผีซอมบี้มันก็ตามอย่างไม่ลดละพร้อมกับทำหน้ากวนตีนไอ้เดิร์กด้วยไอ้เดิร์กที่รู้สึกหมั่นไส้ก็หยิบเอาปืนมายิงกลางแสกหน้ามันตายทันทีเฮ้อไล่ฆ่าไม่ว่าแต่อย่ามากวนตีนเดิร์กแต่อยู่ดีๆก็มีมือปริศนาโผล่เข้ามากระชากตัวเดิร์กจนกระเด็นออกไปนอกรถซึ่งก็คือเจ้าผีซอมบี้ภารโรงที่เริ่มคึกเพราะอยากลองแหย่ตูดดูมั่งจึงรีบล้วงมือไปควักจุกกลัวและเริ่มเยี่ยวใส่หน้าเจ้าเดิร์กเพื่อเป็นน้ำจิ้มชิมลางไปก่อนก่อนจะใช้กำลังมหาศาลกระชากเอากางเกงของเจ้าเดิร์กจนหลุดและจับมันหันหลังมาทันทีเดี๋ยวนะนี่กูต้องเล่าทุกช็อตเลยวะแต่ว่ามันก็ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรเจ้าเดิร์กเลยครับคริสตินก็ได้หยิบปืนของเจ้าเดิร์กมาชิงยิงมันตายไปซะก่อนช่วยตูดเจ้าเดิร์กไม่ได้ทัน oh yeah แล้วพอคริสตินมันตั้งสติได้มันเลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรขอความช่วยเหลือจากเก้าห หนึ่ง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 แต่เธอก็ต้องถูกขัดขวางจากอีผีซอมบี้แครี่ที่ดันฟื้นขึ้นมาและบีบคอเธอไว้ส่วนเจ้าเดิร์กก็ดันถูกเจ้าผีภารโรงที่ยังไม่ตายเดินลุกขึ้นมายืนตะงานและจ้องตูดมันเขม็งเจ้าเดิร์กเลยตัดสินใจที่ใช้เท้าถีบไปที่จุกครูของมันแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้มันจะได้ผลด้วยครับเพราะตัวออกมาเนี่ยดันชักแงงแงงแงเจ้าเดิร์กเลยรีบหันไปหาคริสตินและบอกว่าให้เตะไปที่ตรงนั้นของมันแต่เมื่อเธอลองทำดูบ้างเนี่ยก็พบว่าอีแตะของเธอไปทิ่มติดอยู่ที่จี๊ดลีดของอีผีแครี่อีผีแครี่ที่ดูเหมือนจะคิดว่าพวกมึงจะเอาฮากันไปไหนเลยหยิบไปที่อีแตะและฟาดหน้าคริสตินไปหนึ่งดอกและเมื่อเห็นว่าทุกอย่างมันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆทั้งเดิร์กและคริสตินจึงรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปยังห้องที่เจ้าบรูคลินกำลังดูดวีดอย่างสุขสบาย
พวกมึงเข้ามาทำอะไรกันวะ
คริสตินจึงพยายามเล่าให้เขาฟังว่ามันมีผีซอมบี้โคตรหื่นอยู่ข้างนอกเว้ยแต่เจ้าบรูคลินมันก็ไม่เชื่อครับมันบอกว่าขนาดมันดูดวีดอยู่คนเดียวที่ว่ากาวแล้วไอ้พวกข้างนอกเนี่ยยังก้าวกว่ามันอีกมันเลยตัดสินใจที่เดินไปดูที่หน้าต่างก็เจอเข้ากับหน้าของซอมบี้แครี่ทำให้เจ้าบรูคลินเนี่ยหายเมาวีดเลยทันทีสักพักคุณตำรวจก็มาถึงทั้งบรูคลินเดิร์กและคริสตินพอได้ยินเสียงรถตำรวจมาก็รีบเผ่นออกไปหาคุณตำรวจในทันทีแต่ว่าไอ้เจ้าเดิร์กเนี่ยมันดันถือปืนลูกโม่อยู่คุณตำรวจจึงบอกให้พวกเขายกมือขึ้นแต่คริสตินเนี่ยก็ห้ามคุณตำรวจครับเธอบอกว่าตำรวจคะมีซอมบี้ยืนขัดจรวดอยู่ด้านหลังคุณที่ตอนแรกไอ้เจ้าคุณตำรวจเนี่ยมันก็ไม่เชื่อครับแต่พอมันได้ยินเสียงยิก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 พี่แกหันไปก็พบกับเจ้าซอมบี้ที่กำลังสาวเห็นอย่างเมามันแล้วก็ตูมร่างของคุณตำรวจก็เต็มไปด้วยน้ำเชื้อของมันในทันทีซึ่งไอ้น้ำนี่ของมันนะครับก็มีความเป็นกรดกัดกร่อนทุกอย่างที่มันสัมผัสจนทำให้ร่างของคุณตำรวจคนนั้นเนี่ยเหลือเพียงแต่ซากกระดูกในเวลาไม่นานเจ้าบรูคลินพอเห็นอย่างนั้นก็สติแตกขึ้นมาทันทีพยายามที่จะหนีเข้าไปในรถแต่ก็ต้องเจอเข้ากับอีซอมบี้เมียของไอ้เจ้าภารโรงในตอนแรกที่ได้จับกระชากหัวของเจ้าบรูคลินยัดเข้าไปในจี๊ดลิดของเธอและเริ่มลมแก๊สจนหน้าของเจ้าบรูคลินเนี่ยเปื่อยเน่าและขาดสายตาในที่สุดส่วนทางเจ้าเดิร์กพอเห็นท่าว่าทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะซวยกันหมดที่บอกให้คริสตินรีบหนีไปซะส่วนตัวของมันพยายามที่จะใช้ปืนยิงถ่วงเวลาให้และรีบเผ่นกลับเข้าไปในห้องของเบ็ตตี้แต่ก็ต้องไปเจอกับสภาพศพของแฟนสาวที่ตอนนี้ถูกฆ่าตายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีผีแครี่ที่แอบย่องตามเข้ามาก็กระโดดขี่หลังเจ้าเดิร์กและกัดไปที่หัวไหล่ของเขาไอ้เจ้าเดิร์กก็พยายามสะบัดจนมันหลุดออกจากหลังและใช้เท้าเนี่ยกระทืบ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 จนมันแน่นิ่งไปในที่สุดเออเกือบลืมไอ้เฟสที่มันนอนทำใจอยู่ในห้องเนี่ยก็พบว่าผีไอ้อ้วนเจสันได้ฟื้นขึ้นมาได้พยายามลากเขาติดตัวไปด้วยซึ่งไอ้จุกกรูที่ติดตูดเจ้าเจสันอยู่เนี่ยก็ส่งผลให้ไอ้เฟสไปติดอยู่ที่ประตูจนกระทั่งโดนผีไอ้อ้วนกระชากจนหลังหักตายคาที่ไปเลยไอ้เหี้ยนี่ตายน่าสงสารที่สุดส่วนเจ้าเดิร์กที่กำลังรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในห้องก็พบว่าศพของไอ้ผีแครี่เนี่ยได้หันขามาทางเขาและแหกแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเย้ยตอนนี้เขาจะเริ่มสังเกตเห็นว่าแม่งมันมีฟันและอ้าปากพะงาบพะงาบแถมมันยังมีหนวดพุ่งออกมากระชากคอเขาเข้าไปและจีลิสของมันก็พูดกับเขาว่าช่วยเช็ดทีแต่ความเก่าของไอ้เดิร์กมันเลยใช้ปากกัดหนวดนั้นจนขาดไปซะก่อนและหยิบเอาปืนทิ่มเข้าไปในรูและพูดตอบกับมันไปว่าเอาลูกกระสุนไปแดกแทนก่อนละกันตุ้มแต่พอมันตายลงไปนะครับเรื่องซวยก็ยังไม่หมดพออีผีเบ็ตตี้แฟนของเขาก็ฟื้นกลายเป็นซอมบี้ขึ้นมาแต่คราวนี้ไอ้เดิร์กพระเอกของเรา รู้วิธีจัดการกับพวกมันแล้วจึงใช้ปืนยิงไปที่ตรงนั้นของเธอจนมันตายคาที่ไปแต่มันก็ยังไม่หมดนะยังมีความซวยต่อเนื่องมาอีกเพราะอยู่ดีๆเนี่ยไอ้เจ้าเดิร์กก็ถูกคนลึกลับใช้พลั่วฟาดหน้าจนเขาสลบไปและแถมซวยให้อีกหนึ่งดอกพอตอนที่เจ้าเดิร์กสลบดันล้มฟุบหน้าไปขมำเข้ากับจีลิสของอีผีแครี่ติดเชื้อกันไปดิส่วนทางฝั่งของคริสตินที่พยายามหนีเอาตัวรอดก็ดันไปเจอเข้ากับไอ้เจ้าซอมบี้บุรุษไปรษณีย์ที่ตัวมันเนี่ยได้พยายามที่จะจุกกรุยกับเธอด้วยขนาดของจุกกู้ขนาด long take ที่แค่นึกภาพก็ต้องทะลุออกทางคอแล้วนะขนาดเนี้ยแต่ว่าคิดช่วยได้ไม่นานมันก็ถูกไอ้เจ้าตาลูกที่เป็นเจ้าของโมเทลได้เข้ามาและใช้พลั่วกระแทกไปที่หัวของมันจนมันสลบไปแต่หลังจากขอบคุณคุณลุงสำเร็จคริสตินก็ได้ขอยืมพลั่วของคุณลุงและกระแทกตัดไปที่จุกกู้ของเจ้าผีซอมบี้จนมันตายแต่พอเธอคืนพลั่วให้กับคุณลุงนะครับไอ้คุณลุงเนี่ยก็เอาพลั่วฟาดไปที่หน้าของเธอสลบไปอีกคนและไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อเธอตื่นขึ้นก็พบว่าตัวของเธอและเดอกำลังอยู่บนโต๊ะอาหารพร้อมๆกับครอบครัวของคุณลุงที่เป็นเจ้าของโรงแรมถูกปิดปากและมัดมือไว้ติดกับเก้าอี้และหนังก็มาเฉลยว่าไอ้ครอบครัวของคุณลุงนี้เนี่ยเป็นฆาตกรโรคจิตกินเนื้อคนที่หลอกเหยื่อที่มาพักที่โรงแรมและล่อพวกเขามาเป็นอาหารแต่ในขณะที่คุณลุงกำลังจะใช้มีดตัดไปที่มือของเจ้าเดิร์กสดๆเพื่อกินเป็นอาหารนั่นเองไอ้เจ้าผีซอมบี้พะโลงก็ตามกินตูดของเจ้าเดิร์กมาถูกทางเฮ้อทำอะไรกันนะตูดนายนั้นฉันขอได้ไหมก่อนที่มันจะตรงปรี่เข้าไปจัดการกับคุณลุงและครอบครัวของเขาส่วนคริสตินที่เป็นอิสระจากเหตุชุลมุนก็ได้หยิบเอาปืนของเจ้าเดิร์กและใช้มันยิงไปที่หัวของเจ้าพะโลงแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไรครับเฮียเดิร์กพระเอกของเราจึงบอกว่าเล็งไปที่ไข่มันแต่พอเธอยิงไปที่ไข่ของมันจะหลุดตัวของมันเนี่ยก็สิ้นฤทธิ์ได้ทันทีครับปิดฉากซอมบี้หื่นที่เชทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆไอ้เวรเนยแต่พอทั้งสองคนได้ช่วยกันและพยายามที่จะหนีขึ้นรถไปก็พบว่าความซวยนั้นยังอยู่กับเขาทั้งคืนพอไอ้เจ้าซอมบี้เจสันได้โผล่ออกมาได้เริ่มกระชากเจ้าเดิร์กออกจากรถส่วนคริสตินก็ถูกเจ้าซอมบี้เมียของพะโลงลากออกไปทำร้ายแต่ด้วยไหวพริบของเธอก็ได้ใช้มือจกไปที่ชิดลิ้นของมันก่อนจะกระชากเอามดลูกของมันออกมาส่งผลให้ตัวของมันนั้นตายคาที่ในทันทีส่วนเจ้าเดิร์กที่เกือบตายเพราะแรงบีบคอของเจ้าซอมบี้เจสันอยู่ดีๆก็มีเหล็กที่หล่นมาจากฟากฟ้าอาจจะเป็นเพราะพระเจ้าอาจจะสงสารในความอับโชคของมันก็ได้เลยรีบหยิบเอาแท่งเหล็กกระหน่ำฟาดไปที่หน้าของเจ้าเจสันก่อนจะเริ่มใช้แท่งแหลมกระแทกไปที่จุกกรูของมันจนแน่นิ่งไปและเรื่องราวของเช้าวันใหม่ก็มาถึงทั้งคริสตินและเดิร์กที่ได้จอดรถพักผ่อนที่ริมทางทางฝั่งของคริสตินที่ได้ไปจูบเจ้าเดิร์กเพื่อตบรางวัลให้เขาเนี่ยก็พบว่าตัวของตัวเองดันติดเชื้อหลังจากจูบเจ้าเดิร์กเข้าใช่แล้วครับเจ้าเดิร์กของเรามีภูมิต้านทานเชื้อไวรัสซอมบี้หื่นคริสตินที่รับไม่ได้เนี่ยก็เผลอวิ่งออกไปกลางถนนจนถูกรถชนเข้าให้ซึ่งคนชนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับไอ้สองคนขี้เมาที่แอบชักดาบเจ้าของร้านตอนแรกนั่นเองแต่พอเจ้าสองคนที่โผล่ออกมาเพื่อนของมันคนหนึ่งก็ใช้ปืนยิงไปที่จีลิสของคริสตินจนเธอตายคาที่ไปส่วนเจ้าเดิร์กก็ดูเหมือนจะแปลกใจเป็นอย่างมากทั้งสองคนเนี่ยไปรู้วิธีฆ่ามันมาจากไหนว่าเขาเลยบอกว่าตอนเนี้ยคนทั่วทั้งเมืองเต็มไปด้วยพวกมันแล้วแต่ว่าเจ้าเดิร์กก็ต้องการที่จะกลับเข้าไปในเมืองเพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวของเขาแต่เจ้าสองคนนี้ก็บอกมึงบ้าแล้วมึงคิดว่ามึงเป็นใครจะไปเข้าไปช่วยคนในเมืองได้อะฮะก่อนที่เจ้าเดิร์กของเราจะตอบกลับมาว่าฉันเป็นพระเอกและฉันมีภูมิต้านทานและทุกคนในเมืองก็ต้องการฮีโร่ที่ต้องมาปกป้อง